บ่ทันได้นอน <laughs> นะครับ ตามชื่อเรื่องนะครับก็มีมากมายอุปกรณ์ที่เราจะต้องเฮ็ดนะเป็นเอฟเฟกต์หย่าวพิณ APW นะครับเนาะก็อันนี้ตามสั่งตามคำขอตามออเดอร์นะครับ ผู้ใดอยากได้หรือว่าผู้ใดมักผู้ใดชอบนะครับเนาะก็สั่งเข้ามาได้นะครับ สิเอาลงกล่องแล้วทดสอบวงจรเรียบร้อยนะครับ ผู้ใดบ่ทันมีต้องฟ้าวแล้วล่ะนะครับ เบิดล็อตนี้ท่าโดนเด้อ <laughs> นะครับ ได้ยินบ่นะครับ พี่น้องเฮาไมค์ผมมันอยู่เลิกนะเดี๋ยวเอาขึ้นจักหน่อยย้านบ่ได้ยินนะครับ อืมคือสิได้ยินอยู่ดอกนะครับ อันนี้เป็นไมค์กันจีกันสัญญาณรบกวนพร้อมนะครับเนาะไมค์ที่ใช้อยู่ณขณะนี้บ่รู้ว่ามันชัดเจนหรือเปล่านะครับ เนี่ยเฮ็ดเองนะครับนะครับหมู่นี้เฮาเฮ็ดเองนะครับ ผู้ใดอยากได้สั่งได้เลย เป็นเอฟเฟกต์หย่าวพิณ APW เนาะครับเนาะกำลังเฮ็ดอยู่นี่นะครับ เป้าเป้าหมายเฮามื้อนี้ต้องแล้วห้าก้อนจักสิแล้วบ่แล้ว <laughs> แต่ว่าก็ต้องแล้วนะครับ เพื่อความจวดความม่วนของพี่น้องเฮาให้มันได้ทันการทันเวลานะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับอาจารย์ขอบคุณหลาย ๆ ครับ <laughs> นะครับเนาะดอกกุหลาบงามๆนะครับ เนี่ยเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆตามภาษานะครับ ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะครับ ก็เลยเฮ็ดไป เห็นบ่ครับ ประกอบ อันนี้ขั้นตอนประกอบแล้ว ผู้ลางคนถามว่า เอ้า มันยากบ่อาจารย์ ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ยาก แต่ว่าใจมันต้องมักนะครับ ใจมักนี่บ่มียากนะครับเนาะ ทุกอย่างล่ะครับ แต่ว่าถ้าใจเราบ่มักแล้วมันสิยากโลดดอกนะครับ ว่าถ้าแม่นใจเรามักแล้วบ่มีอิหยังยากเกินความสามารถครับ ในความคิดของผมเดะนะครับ เนี่ยกองเอเล่มีแต่แนวเดียวนะครับหมู่นี้ก็ก็สิเอาติดไหมติดไหมย้านบ่ได้ยินครับพี่น้อง ก็เลยใส่ไมค์ขึ้นมาสูงจักหน่อย เพราะว่ามันบ่ได้เว้าดัง เราบ่ได้อยู่ในห้องเก็บเสียงมื้อนี้ อยู่ทางนอกหน้าบ้านนะครับ ขั้นตอนเท่ากับมีหลายอยู่นะครับกว่าสิได้ก้อนหนึ่งกะ แต่ว่าถ้าใจมากผมก็ว่ามันก็บ่มีหยังยากหรอกว่านะครับ <laughs> กำลังสิลงกล่องนะครับ อันนี้สวิตช์ โซนเก้าขา สวิตช์เก้าขา ทู bypass นะครับ เห็นบ่ครับ จวดมาก งามๆครับ มีรุ่นรุ่นสีขาวนี่ สองพันแปดร้อย นะครับ รุ่นสีดำก็เริ่มต้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ <coughs> แล้วแต่สเปคเสียงว่าต่อไป ถือแข้งขึ้นอยู่ที่เสียงที่อยากได้นะครับ อยู่ที่เสียง เห็นบ่ มื้อนี้ ซี อี โอ มาเองเด้นะครับ มาเองเลยมื้อนี้ <laughs> อยากเป็นหยังก็เว้าเอาล่ะครับพี่น้อง อยากเป็นคนส่งของก็ได้เป็น อยากเป็นประธานบริษัทก็ได้เป็นนะครับ อยากเป็นพนักงานฝ่ายผลิตก็ได้เป็นนะครับ <laughs> มีทุก มีทุก เอ่อ ตำแหน่งนะครับ ในคนเดียวนะครับ <coughs> อันนี้เราสิเอาก้อนใหญ่ลงก่อน ตัวใหญ่นะครับ เออ แต่ว่ามันต้องแก้ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิลองเสียบพัดลมเบิ่งนะครับ มันสิดังบ่ เพราะว่า อ่า ตัวนี้มันใส่ สายผิดนิดนึง ต้องแก้มันก่อน จั่งสิเอาลงกล่องได้นะครับ ถ้าบ่แก้มันเอาลงไปแล้วมันก็สิกลับทาง เราจะต้องแก้มันก่อน ระหว่างรอหัวแรงร้อนเราก็ ต้องเฮ็ดใส่อีกตัวหนึ่งท่านะครับ นี่ เราต้องแก้อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ จั่งสิใส่ได้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับผม กินอิหยังล่ะนะ กินกล้วย คือกินกล้วยปันลิงแถวะร้านนี้ ห่วยไล่สดตัว นะครับ โต๊ะทำงาน โต๊ะ นั่งเล่น โต๊ะกินข้าว อย่ามาถอดเสื้อเข้าในไลฟ์ เฮ้ย หมอนี่นะครับ ร้านหน่อยอยากออกไลฟ์นะครับ นวัดขอออกไลฟ์แหน่ว่าซั่นถอดเสื้อมาเลยว่าซั่น <laughs> เนี่ย เป็นหม้องเฮ็ดงานเราก็สิอยู่ส่ำนี้ล่ะนะครับตื่นมาตีสี่ตีห้าเราก็ สิอยู่ส่ำนี้ล่ะเพราะว่าหม้องเฮ็ดงานเรามีส่ำนี้นะครับ สิบ่ทันได้อ่าสิบ่ทันได้เชื่อมนะครับอัน ลงกล่องอันนี้สิเอาอุปกรณ์ลงซะก่อนจั่งสิเชื่อมทีหลังมื้อแลงดึกๆจั่งสิเชื่อม ดึกๆเปิดเพลงม่วนม่วนนะครับแล้วก็สิเชื่อมวงจร อันนี้เอาลงกล่องนะครับ <laughs> ลงกล่องไว้ก่อนทยอยเอาลงไว้นะครับ เป้าหมายเรามื้อนี้ต้องแล้วห้าตัวนะครับ <laughs> มันสิแล้วบ่จัก <laughs> แต่ว่าเราต้องมีเป้าหมายนะครับเราบ่มีเป้าหมายบ่ได้นะครับเกิดเป็นคนต้องมีเป้าหมายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องอยู่ด้วยด้วยการตั้งเป้าหมายนะครับ เป็นแรงขับเคลื่อนให้เรา อ่า สู้ว่าเถาะไป <laughs> นะ เราต้องขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายเดะคนเรา ชีวิตเรา บ่ว่าสิการดีดพิณก็ดีทุกอย่างล่ะนะครับ ถ้าเราลองบ่มีเป้าหมายเบิ่งเราก็สิ ใช้ชีวิตแบบ บ่กระตือรือร้น บ่ได้ฟ้าวนำไผ นะครับถ้าบ่มีเป้าหมายแต่ว่าถ้าเรามีเป้าหมาย อ่าเราก็ต้องเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อที่ว่า เราจะไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับต้องเฮ็ดให้มันได้ นะครับก็เลย เนี่ยนะครับหลายอย่างนะครับ แต่ละมื้อแต่ละวันจักหน่อยว่าดึกๆก็สิไปไลฟ์สดเดะนะครับมันหลายอย่างนะครับเนาะ <laughs> เป้าหมายเรามันยิ่งใหญ่เราจะต้อง อ่าเฮ็ดให้มันได้หลายกว่าหมู่นะครับ เราก็เลยเฮ็ดซุอย่างนะครับที่ขวางหน้านะครับ ทำทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ นี่ เห็นบ่ครับ ค่อยๆเฮ็ดทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนนะครับแต่ว่า อัดอัดแน่นด้วยคุณภาพนะครับทุกก้อนนะครับเนาะ นี่ล่ะที่ผมเห็นเห็นผมรีวิวหรือหยังลงไปในช่อง TikTok นี่ล่ะก็ซุมนี้ล่ะผมก็นั่งเฮ็ด เทื่อละนิดเทื่อละหน่อยเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยนะครับก็ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ แล้วซั้นแหล้วล่ะมันก็ดีดมามันก็ม่วน นะครับ ค่อยๆเฮ็ดไป เห็นบ่ครับเนี่ย นะครับ จวดนะครับ ติดโลโก้นี่ก็เป็นชื่อเจ้าของแล้วนะครับ เห็นบ่ครับนะครับ ใจมักมันจั่งเฮ็ดได้เด้นะครับ <laughs> ใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดถ้าใจบ่มัก <laughs> เนี่ย สวิตช์เฮาก็สั่งจากโรงงานโดยตรง อย่างดีนะครับ บางโตเฮ็ดไปสิบปียังบ่ทันห่าง <laughs> เจ้าของก็ท่าซ่อมอยู่ มันก็บ่ได้ซ่อมจักเที่ยนะครับ คุณภาพนี่เกินราคานะครับ เพราะว่าเรารับประกัน รับประกันตั้งแต่ซื้อออกไปมื้อแรกนะครับเนาะ บ่ต้องย้านมันห่าง บ่ต้องย้านมันพัง เสียงม่วนครับ บ่ต้องห่วงเลย ผมก็ค่อยๆเฮ็ดนี่แหละครับ ทีละก้อน แต่ว่าถ้ามื้อใดฟ้าวแหน่ก็ ฮ้วย เฮ็ดเทื่อละสามก้อนพู้นแหละครับ มันแล้วแต่มื้อ <laughs> มื้อฟ้าวมื้อบ่ฟ้าวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ฟ้าวอยู่ ต้องเฮ็ดให้ได้ห้าก้อนนะครับ สั่งมาได้นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ เอฟเฟกต์หย่าวพิณ APW เนาะครับเนาะ เห็นบ่ ตั้งกล้องไกลๆมันสิเหลียวเห็นเด้ ถ้าตั้งใกล้ๆมันก็บ่เหลียวเห็นนะครับ วิธีการเอาอะไหล่ลงกล่องล่ะช่วงนี้ ผมบ่รู้ว่ามันสิไล่ได้โดนปานใดนะครับ มันสิ อ่า มืดก่อนบ่นะครับ เดี๋ยวถ้าไปเรื่อยๆเบิ่งนำกันนะครับ เห็นบ่ครับ ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ พอดีละมื้อแลงก็จั่งสิมาเชื่อม มันก็สิพอดีกันนะครับ อันนี้ลงกล่องแล้วก็เสร็จแล้วก็สิไปหากินข้าวนะครับ แล้วแล้วสองอันนะครับ วงจรที่กำลังใช้อยู่นี่ผมทดลองเบิดแล้วนะครับ ว่ามันใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จั่งได้เอาลงกล่อง บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วแล้วเอามาใช้เลยบ่แม่น มีการทดลองเสียงก่อนเดะครับ ครับ ทดลองเสียงก่อนนะครับ จั่งเอามาใช้ได้ เดี๋ยวมื้อใดมีโอกาสว่างๆเดี๋ยวสิมาไล่เบิดมื้อเบิดคืน <laughs> นะครับ ให้เบิ่งกันการเฮ็ดงานของเรานะครับ อัดแน่นไปด้วยคุณภาพว่าทั่วไป ค่อยๆเฮ็ดไปทีละก้อนนะครับ อะไหล่เบิดเราก็ไปสั่งนะครับ อะไหล่มาบ่ทันเราก็สั่งคือกันนะครับ ช่วงใดอะไหล่หลายก็เฮ็ดเร็ว ช่วงใดอะไหล่น้อยก็เฮ็ดช้านะครับ แล้วแต่ช่วง อะไหล่เราสิมาเป็นชุดเป็นชุด อ่า ชุดหนึ่งล็อตหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ก้อนนะครับ อะไหล่ที่เราไปสั่งบริษัทใหญ่มานะครับ เร่งจนควันดำนะครับ มื้อใดก็ได้ เห็นบ่ครับ มันก็สิค่อยๆเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เบิดมื้อยังค่ำ อุปกรณ์เสริมนะครับให้เสียงพิณมันม่วนนะครับอุปกรณ์นี้ มือพิณนี่ต้องมีเลยล่ะว่าทั่วไป <laughs> จั่งสิม่วน มือพิณบ่มีนี่บ่ได้นะครับมัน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 จะเสียงพิณมันจะบ่ห้าวเสียงพิณจะบ่หวาน เพราะฉะนั้นแล้วมือพิณต้องมีไว้ใช้นะครับอุปกรณ์ชนิดนี้ เห็นบ่ครับ เสร็จแล้วก้อนที่สามเอาลงไว้ท่าพอเอาลงแบบนี้แล้วมันมันก็คราวเดียวเวลาเชื่อมเวลาหยังช่วงสุดท้ายมันก็คราวเดียวนะครับปึ๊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 บก็แล้วบ่โดนก้อนละสิบกว่านาทีก็แล้ว ถ้าเราเอาลงไว้แบบนี้แล้ว ถ้าบ่คาเว้า <laughs> นะครับมันก็สิคราวเดียวนะครับ เพราะว่ามันมันขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เอาลงกล่องแล้วก็บัดกรีที่เห็นอยู่นี่ก็ <laughs> มีเจ้าของเบิดแล้วเด้อครับเด้อ มีเจ้าของเบิดแล้วนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ต้องสั่งมา สถานะนะครับไม่โสดนะครับไม่โสดถือพี่น้องเฮาจองไว้เรียบร้อยเบิดซุก่อนแล้วนะครับนะครับนั่งเบิดมื้อก็เมื่อยอยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าก็เพื่อความม่วนของพี่น้องเรานะครับเมื่อยแค่นี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเราจัดให้ได้นะครับแล้วแล้วก้อนที่สี่อันนี้ก้อนที่สี่แหละนะครับก้อนสุดท้ายก้อนที่ห้าสวัสดีครับคุณชายสแตมสวัสดีครับอาจารย์ครับ <laughs> กำลังเฮ็ดเอฟเฟกต์ครับผมว่าท่านได้มาดีดพิณมื้อนี้เฮ็ดเอฟเฟกต์ซะก่อนเฮ็ดหยังน้อครับ <laughs> เฮ็ดเอฟเฟกต์ยาวพิณ APW ครับอาจารย์ครับ อันนี้ขั้นตอนเอาลงกล่องนะครับเอาลงกล่องแล้วก็ สิบัดกี ก็สิทดลองแล้วก็สิได้แพ็คส่งนะครับสถานะมีเจ้าของทุกตัวนะครับ เห็นป่ะครับมันจะเป็นสีได้อาจารย์ รุ่นนี้รุ่นรุ่นรุ่นนี้นี่ธรรมดานี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า รุ่นกลาง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมีสวิตช์พร้อมต่างกันมีสวิตช์ รุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย <laughs> อาจารย์จบอิเล็กทรอนิกส์เลยครับคือได้รู้พวกบัตรกีบัตร <laughs> นะผมเรียนเพิ่มต่อนะผมจบครุศาสตร์ดนตรีนะครับอันนี้ซุ้มนี้สองพันแปดนะครับ ดีเลย์บวก phaser ครับอาจารย์ ต่างกันนะครับเสียงมวลต่างกันนะครับ ก็ อันใดแพงกับสิม่วนก็มู่ <laughs> ม่วนคักเลยล่ะอันใดแพงนะครับ อันใดถือกับบ่ม่วนปานใดแต่ว่าก็ม่วนอยู่แต่ว่าบ่ทันสุดนะครับ อ่าซุมแพงๆก็สิม่วนคักว่าเท่าไป ม่วนแบบ ฟ้อนแบบอ้อมบ้านเลยล่ะนะครับ แบบลืมหลงทางกลับบ้านเลยนะครับม่วนหลายนะครับ ก่อนสุดท้ายแล้วก่อนที่ห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวแล้วก่อนนี้สิหากินข้าวซะก่อน จั่งสิกลับมาเฮ็ดนะครับ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง <laughs> บ่กินข้าวนี่บ่ได้เดะนะครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องไปหากินข้าว บ่กินข้าวมันสิจ่อยนะครับต้องหากินข้าวก่อน อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับมันเฮาบ่ต้องจบ โดยตรงนะครับแต่ว่าเฮาใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมครับอาจารย์ครับ หน้าคือบ่าวเฒ่าแท้ <laughs> โอ้ยสร้างว่าแท้ครับอาจารย์ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิปกินคือเพิ่นอย่างนี้ <laughs> มันสิคือบ่ <laughs> นะครับ สงสัยสิมีแววสิดังคือบ่าวเฒ่าเฮาก็เลยหน้ามันเลยคือเพิ่นบ่วะ <laughs> นะครับอาจารย์ <laughs> ใส่บ่ได้ อะไหล่มาชุดเดียวกันอยู่แต่ว่ามัน บ่รู้ว่ามันเฮ็ดมาจั่งใดนะครับ มันบ่เข้ากัน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าเฮามัก <laughs> นะครับจัดไปครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ นะครับ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิปกินคือเพิ่นแล้วนั่น <laughs> ตามจริงก็เปิดได้แล้วล่ะวะช่องกินแต่ว่าบ่มีเวลาลงคลิปนะครับมันก็กินข้าวซุมื้ออยู่ แต่ว่าคิดบ่ออกว่าสิตั้งชื่อคลิปว่าจั่งใดก็เลยบ่ทันได้ลงคลิปกิน <laughs> นะครับเปิดไว้แล้วเด้อครับช่องกินครับ <laughs> เนี่ยนะครับ หาก่อนครับเรียบร้อยแล้ว สิไปหากินข้าว นี่ครับ เห็นบ่ครับรุ่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับรุ่นนี้ ปริญญาโทติครับ อาจารย์อิเล็กเรียนอิเล็กทรอนิกส์ที่ไทยบ่ครับผมผมเรียนเสริมทั้งนอกซื่อๆดอกครับบ่ได้จบปริญญาโทปริญญาตรีดอก นะครับเรียนเสริมทั้งนอกรุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ นะครับมีสวิตช์นะครับ รุ่นนี้ สองพันแปดร้อย นะครับเนาะ บ่ทันได้ติดโลโก้มันเลยบ่คือของเจ้าของถ้าติดโลโก้เข้าไปแล้วมันสิเป็นของเจ้าของทันที <laughs> เรียนเพิ่มครับแม่นครับอาจารย์เรียนเพิ่มเติมเอาครับบ่ได้เรียนปริญญาดอก นะครับบ่เก่งปานนั้นครับอาจารย์ <laughs> ใจก็อยากเรียนอยู่นะครับ มันหาทุนบ่ทันได้นะครับ สิไปต่อมันจบด็อกเตอร์พุ่นเด้นะครับแต่ว่าสิเป็นด็อกเตอร์พิณเด้นะครับอาจารย์ สิดีดพิณ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยสิไปหากินข้าวนะครับ ขอบคุณทุกท่านหลายๆนะครับ สองพัน คนเขามาเบิ่งเฮามื้อนี้ <laughs> นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพบพ้อกันมื้อแลงครับขอบคุณทุกท่าน ครับของผมก็หาเรียนจบปริญญาตรีก็พอละครับ <laughs> ครับผมอาจารย์ครับผมขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมครับอาจารย์ขอบคุณครับผมนะครับสิไปแล้วนะครับสวัสดีครับ